น้อมกราบนมัสการพ่อครู ที่เคารพอย่างสูงครับ น้อมกราบนมัสการอุชาจารย์พันเตทุกรูปครับ ขอโอกาสหลวงพ่อครับ เจริญธรรมญาติโยมพี่น้องชาวสีมาทุกคน ลืมชื่อกันยังเนี่ยไปนานแล้วเนี่ย มาก็สมณะฮังดินภูมิคโต ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านเกิดอาตมาที่นี่ เกิดในธรรมนะปี 42 ก็อยู่หลายปีเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าได้มาเยี่ยมเยียนผ่านไปผ่านมาก็พยายามจะมา ตั้งใจจะมา ก็มีโอกาสบวชแล้วก็ไปขึ้นไปอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำ แต่ก่อนยังเป็นภูผาฟ้าน้ำอยู่เป็นห้องเรียนนวกะ สมณะที่บวชใหม่ก็ไปเรียนนวกะศึกษา5 ปีที่ภูผาฟ้าน้ำ มาก็หนึ่งในจำนวนที่ไปเรียนศึกษาพระธรรมวินัย8 เล่มก็รู้สึกว่า พอจบลงมาแล้วก็5 ปีก็มาอยู่กับอุชาบินบนธีรจิตโต ตั้งใจจะอยู่5 ปีนะ อยู่ไปอยู่มา17 ปีแล้วโยม <laughs> รู้สึกว่า แป๊บเดียวเนาะโยมไต่มาอยู่ชาวอโศกเราอยู่รู้สึกว่านานไหม ไม่นานเนาะ แป๊บเดียวเนาะ แสดงว่าเราอยู่บนโลกสวรรค์เนี่ยไวมากเลยนะอาจารย์ภูบุญเป็นยังไง นานไหมอยู่กับชาวอโศก ไม่ยอมแก่เลยเนาะรู้สึกมันรู้สึกว่าสนุกนะ ถามแม่น้ำบัวเราสิว่ามันไวเนาะ ชีวิตเนี่ยนะวันนี้ก็ จะเดินทางกลับ ขึ้นรถก็ 5:30 ออกจากที่นี่ สารถีที่จะขับรถไปส่งก็จะคงจะไป 4 โมง 4 โมงกว่า 4 โมงครึ่ง ก็เผื่อรถติดนะ วันนี้ก็มาด้วยกัน2 รูป <laughs> ก็รู้สึกว่า มีท่านประดับนะ ท่านจะมาเลื่อนฐานะจะเป็นนักบวชชาวโศกเราไปฝึกไปสมัครที่บวรนาโศกกับอุชา ที่ตรงนั้นก็ยินดีต้อนรับนะท่านก็ได้นั่งรถมาด้วยกัน เดี๋ยวขึ้นลานนา ทีนี้ก็เลยคุยกันว่าทักทายญาติโยมก็ดีเนาะพอได้รู้จักรู้เห็นว่าคนสุรินทร์เห็นอาจารย์สำนิหรืออะไร ที่มาทักทายบ้านเดียวกันนะท่าน ให้ท่านพูดภาษา อะไรสุรินทร์หน่อย <laughs> ก็เลย ภาษาไม่ใช่ง่ายเนาะอันมาไปอยู่เมืองเชียงใหม่เนี่ยโอ้อยากจะได้ภาษาเชียงใหม่ มันก็ไม่ได้นะ เขาบอกว่าหลวงพ่อเนี่ย บ่ต้องพูดภาษาเหนือหรอกเนอะ พูดละบ่แลด <laughs> พูดอย่างไรโอ้รู้สึกว่า มันชอบ คำว่าพูดบ่อยๆพูดเหมือนๆคำว่าพูดน้ำๆบ่ไม่ใช่น้ำๆภาษาเหนือ <laughs> พูดเหมือนๆก็เลยรู้สึก ก็อยากให้ท่านทักทายญาติโยมเท่าที่ ทักทายให้กำลังใจหรือประทับใจอะไรก็สุดแท้แต่ นิมนต์ครับท่าน
น้อมกราบพ่อครู สมณะโพธิรักษ์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขอโอกาส พันเตหมู่สองทุกรูปครับ เจริญธรรมสำนึกดีญาติโยมชาวสีมา ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคน อาตมาพระ ประดับ ฉายารักขิโต พื้นเพ บ้านเกิดก็อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ก็บวชมาก็ นานพอสมควรนะก็ประมาณปี 41 นะ ก็ ได้มาศึกษาอยู่ ใน แบบ เถระสมาคมเนาะก็ศึกษาเรียนรู้ ทางนู้นอยู่ก็หลายปีนะหาครูหาอาจารย์ปฏิบัตินี่แหละ แต่ก็ผลที่ได้ก็คือเรายังไม่ ลดกิเลสยังไม่ได้เท่าที่ควรนะก็เลยเปลี่ยนรูปแบบนี่แหละก็ได้มาฟังพ่อครูนะ เริ่มมาฟังก็ปี 60 2560 เนาะก็ฟังมาประมาณ 3-4 ปี ปีแรกๆก็ฟังไม่รู้เรื่องยังไม่เข้าใจ เพราะว่าความรู้ที่ได้เรียนมานะ คือฟังแล้วก็ ยังไม่ตามยังไม่เปิดจิตรับยังมีทิฏฐิมานะ ยังมีความ เข้าใจในทางที่ไม่ยังสัมมายังไม่สัมมานะแบบ โดยมากทางนอกจะเป็นสายหลับตาเนาะ กำหนด ก็ยังไม่ชัดเจนนะส่วนมากจะเป็นความจำโดยมากความคิด ฟุ้งปรุงแต่งไปก่อนนะ กิเลสมันพาไปก่อนนะ แต่ส่วนที่เป็นจริงส่วนที่ละได้จริงๆยังไม่ได้ ก็เลย เริ่ม ศึกษากับพ่อครูนี่แหละฟังบุญนิยมจากโทรทัศน์ ก็มีความเข้าใจเพิ่มเติมขึ้น เรื่อยๆแล้วก็ เริ่มมีศรัทธาเนาะเริ่มมีศรัทธาก็เลย มีโอกาสก็เลยมาอยู่ไผ่สาลี2 ปี 2 ปี ก็เริ่ม มีความเข้าใจมากขึ้นได้ไปอยู่บ้านราชก็ ไปช่วงงานนะช่วงงานพุทธาบ้าง งาน งานพุทธาภิเษกบ้างอะไรนี่เนี่ยไป2 รอบ3 รอบช่วงตลาดอริยะอะไรเนี่ย ก็พอดีพันเต จำชื่อไม่ได้ ท่านแก่นเกล้าอะไรนี่แหละท่านท้วงมาว่า ท่านพรรษาก็มากแล้วก็ควรจะศึกษาควรจะประพฤติปฏิบัติ เลื่อนฐานได้แล้วอะไรเงี้ยเลื่อนฐานะก็ไปศึกษาท่านแนะนำให้ไปศึกษาอยู่ที่บ้านราช ก็จะได้เร็วท่านว่าอย่างนั้นนะอาตมาก็ใคร่ครวญแล้วก็อยากจะ ไปลานาก่อนคือเพิ่มเติมความรู้อีก ให้มากกว่าเก่าอะยังไม่อยากไปเร็วนะคืออยากให้มี ภูมิพื้นฐานที่ดีกว่าเก่าเยอะๆสักหน่อยนะ ก็เลยได้ตัดสินใจ ขอ โอกาสพันเตที่อยู่ไพศาลีไปศึกษาเพิ่มเติมที่ลานา ไปเลื่อนฐาน ไปดูตัวอะไรเงี้ยไปลงทะเบียน เพิ่มความรู้ก็ พันเตหมู่สองทุกรูปก็ไม่ขัดข้องอันใด ก็ได้ ไปกราบ อุปัชฌาย์ อาจารย์หนึ่งนะ ก็ ท่านก็อนุญาตให้ไปศึกษาเรียนรู้ได้ไปดูตัวก่อน ก็ถือว่าดีนะเราก็จะได้ประพฤติปฏิบัตินะ เพราะว่าอาตมาก็ยังมีข้อบกพร่องอยู่ เรื่องระเบียบเรื่องวินัยที่ละเอียดละเอียด เรื่องลึกๆนี่แหละเรื่องทิฏฐิมานะเราจะ ยอมลดยอมละเสียสละได้มากแค่ไหนนะ อยู่ข้างนอกก็อาจจะง่ายๆนะแต่ว่า เท่าที่ได้มาศึกษาก็นี่แหละ เรื่องทิฏฐิมานะมันเป็นเรื่องละเอียดเรื่องที่เราต้องยอม ยอมไม่ถือสาอะไรเนี่ยไม่เพ่งโทษถือสาเหล่านี้ เมื่อเจอผัสสะแรงๆเราจะยอมได้ไหมอะไรเหล่านี้เราก็ต้องมาศึกษานะ นี่แหละถ้าเราศึกษาได้เร็วเรายอมได้เร็วเราเข้าใจเนาะเรามีปัญญา ที่จะน้อมรับคำติเนาะคือดื่มคำตำหนิได้ที่พ่อครูเคยสอนเคยบอกเรา มันจะลำบากมันแต่มันก็มีพื้นฐานรู้พักรู้เพียรเหล่านี้ มันทำให้เราได้เรียนรู้ ได้เข้าใจแล้วก็ทำใจให้เป็นปกติให้สบายแล้วก็น้อมรับสิ่งเหล่านี้ได้ เนี่ยมันเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราสิ่งที่ลำบาก สิ่งที่ยากคือมันฝืนกระแสใจ ยิ่งถูก สัมผัสหรือถูก ตำหนิตักเตือนอะไรที่จริตจิตของเราอ่ะมันยังยึดยังติด ยังอยู่ในภพอ่ะพอมาเจอ ปัญหาเจอโจทย์เหล่านี้ก็ทำให้เรา รู้ตัวแล้วก็สำนึกแล้วก็เปลี่ยนใจ ก็มาตามหมู่ได้เงี้ยมันก็จะเจริญได้เร็ว สิ่งเหล่านี้ นี่แหละการได้อยู่กับหมู่มิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเหล่านี้ ก็ทำให้เราได้พัฒนาได้เร็วอาตมาก็เลยต้องกระตือรือร้นนะเมื่อภันเต ทักท้วงมาก็พยายามค้นขวายนะเพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเอง ให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปสู่ในทิศทางที่ดีที่ได้ลดละกิเลสเพิ่มได้มากนะนี่แหละบุญคือการลดละกิเลสนะ ก็ได้มาที่นี่ก็เห็นญาติโยมทุกที่ทุกสถานเนาะก็ จิตใจหรืออายุก็มากเนาะแต่ว่าจิตใจก็ยังแข็งแกร่งยัง ทำหน้าที่เนาะ ไม่ตกบกพร่องอะไรเนาะก็อุดมสมบูรณ์ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นอาหารความเป็นอยู่กิริยามารยาทไปหลายๆที่ ก็นี่แหละมันเป็นความ เจริญสมบูรณ์ในทุกๆอย่างนะอยู่ที่ตัวเราจะแก้ไขปรับปรุงตัวเราเองนะ ได้มาอยู่กับกลุ่มหมู่มิตรดีนะก็เป็นที่น่าอนุโมทนากับญาติโยมทุกคนนะ ที่ได้ทำหน้าที่นะ นี่แหละไม่ว่าจะฝ่ายทางธรรมหรือฝ่ายทางโลกนะ ก็ได้ขนขวายเสียสละช่วยเหลือ ทั้ง ในบวรทุกๆบวรทั้งข้างนอกนะ สังคมส่วนรวมนะโลกข้างนอกก็ นี่แหละทั้ง การบ้านการเมืองนะเราก็ขนขวายช่วยกันนะ อย่างที่เห็นหมอเขียว ไปเนี่ยก็ อายุแต่ละคนเนาะญาติโยมที่ไปก็มากแต่ก็ด้วยใจศรัทธาเนาะด้วยใจที่แข็งแกร่งนะ อายุจึงไม่สำคัญนะสำคัญที่จิตใจที่จะช่วยเหลือชาติเนาะ นี่แหละ ไปทำหน้าที่ อะไรใช้หนี้แผ่นดินนะไปทำบุญนะสรุปของ จำลองเนาะจำลองสีเมืองนะโยมจำลอง ก็ถือว่าดีนะ ก็ได้พัฒนาในกลุ่มหมู่ของเราให้เจริญต่อไปนะ ก็ อาตมาก็แนะนำตัวก็ประมาณแค่นี้นะ ก็เจริญธรรมทุกคนนะก็ประมาณนี้สาธุ
ก็ดีเนาะที่เรามีมิตรดีสายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีอย่างเงี้ย คนก็อยากจะมาศึกษาโดยเฉพาะท่านก็เข้ามาศึกษา วิถีชีวิตศึกษาที่ลองทำให้เราเจริญเช่นเดียวกับพวกเราศึกษากันมาเนี่ย ศึกษากับพ่อครูกี่ปีแล้วโยม โอ้บางคน20 ปี30 ปี40 ปีใช่ไหม40 ปีโอ้ ได้ขนาดนี้ก็แสดงว่าพวกเรามี ของเก่ามาก่อนไง แต่ละคนนี่ แต่ละคนก็อยู่คนละทิศละทางใช่ไหม อยู่จังหวัดโน่นจังหวัดนี่อยู่ที่โน่นที่นี่ บางคนยังหลงทางมาเลยก็มีนะ นึกว่าทางไปที่มีโยมคนหนึ่งที่อยู่ที่ลานนา หลงทางเข้ามาก็เลยมาศึกษาดู จะไปตลาดแม่โจ้กลับไม่ถูกทางกลับมาที่ลานนา <laughs> มาแล้วก็ศึกษาไปศึกษามาอยู่ไปอยู่มา เป็นแม่ชีเลยนะ ศึกษาปฏิบัติธรรมมาจากสายที่ทางโน้นมาทางโน้นมาก็คือ20 ปีเป็นแม่ชี พอมาเจอมาฟังธรรมะ อยู่ไปอยู่มา7 ปีแล้วไม่ได้ออกจากนั้นเลย คนเรามันมีคนมีคุณ บุญมีค้ำกิจกรรมมีผลเจริญจริงๆก็ก่อนที่จะเข้ารายการก็ถามพวกเราว่า อยู่ที่นี่มีความสุขไหม บางคนก็ว่ามีความสุข อาจจะทุกข์ๆสุขๆทุกๆบ้าง มันก็เป็นสภาวะหนึ่งที่เราได้มีกันทุกคน แต่เราไม่มันทุกข์มันจะน้อย ก็เห็นพวกเราอยู่ก็งงมีสุขภาพกายสุขภาพใจดีอยู่ ได้เห็นองค์รวมของพวกเราแม้แต่อาตมาก็พยายามเดินเดินเดินให้มากช่วงนี้ก็เป็นการสิ่งที่มาพักสุขภาพไม่ดีก็เลยมาพักตรงนี้ ก็ได้มีโอกาสที่ไปช่วยอะไรซะส่วนมาก ก็มาขออนุญาตพัก ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเป็น เขาบอกเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด2 เที่ยว <laughs> เป็นบัตร2 เที่ยวก่อนจะลงมาก็เป็นก่อนจะขึ้นไปก็เป็น รู้สึกว่ามันสื่อให้เห็นว่าภูมิต้านทานเรามันลดลงลดลงลดลง อายุก็มาถึงไม่มากเท่าไหร่นะเพียงอายุ17 ปีเท่านั้นถ้าพูดหันหัวหันท้ายกลับหน้ากลับหลัง ไหวเนาะ17 ปีแป๊บเดียวนะ ยัง17 ปีเลขหนึ่งยังไม่เต็มหรอกอีก5 เดือนก็เต็มพอดี ไหวไหมโยมพี่ประดับ ไหวเนาะ นี่แหละเรามาเห็นสิ่งที่ ถูกต้องถูกทางตามคำสอนพระเจ้าเนี่ยก็อยู่กับมิตรดีนี่แหละอย่างที่ว่าท่านกำลังจะเข้ามาหาสู่มิตรดีนี่ มิตรดีหาที่ไหนโยม หาที่ไหน หาที่สีมาหรือหาที่ไหน อ๋อมิตรดีก็หาคนที่มีศีลคนรอบข้างมีศีล ไม่ว่าอยู่ด้วยกันถ้ามีศีลที่มีความสุข ตามคำสอนคำสั่งสอนพระเจ้าก็มีความสุข คนที่มีความสุขเนี่ยมันจะเห็นความเจริญของเรา เพราะว่าคนที่มีความสุขปฏิบัติธรรมเนี่ย มันพระพุทธเจ้าสอนว่ามันเป็นที่พึ่งของคนปฏิบัติธรรม เป็นที่พึ่ง คนที่ไม่มีความคนไม่มีความสุขนะครับ คือ ไม่มีธรรมเป็นที่พึ่ง สังเกตที่เราไม่มีธรรมเป็นที่พึ่งเมื่อไหร่สภาวะเข้ามามันจะคิดโน่นคิดนี่ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นชาวอโศกเราโอ้โหมันเยอะแล้ว ถามโยมว่า ตั้งแต่เราปฏิบัติธรรมมา10 30 ปี40 ปี20 ปีอย่างเงี้ย ถามโยมว่าญาติเราถึง 30,000 คนไหมในประเทศไทย ถึงไหม ไม่ถึงเนาะไม่ถึงถ้านับหลายๆคนก็น่าจะถึงอยู่เนาะ แต่พวกเราก็รู้สึกมีความสามารถมีสมรรถนะมีความสามารถสิ่งที่ออกมาเนี่ยในตัวเรา คนคนหนึ่งก็เท่ากับ10 คนนั่นแหละ พวกเราว่าชาวโศกมีคนขี้เกียจหรือคนขยัน คนขยันพ่อครูบอกว่าอะไร เป็นคนชั้นสูงใช่ไหมพ่อครูบอกว่าเป็นคนชั้นสูง พวกเราจะเป็นคนชั้นสูงหรือคนชั้นต่ำ ชั้นสูงเนาะ เดี๋ยวนี้บางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้จากคนชั้นสูงมาลด ชั้นต่ำเพราะขึ้นบันไดไม่ได้ <laughs> ขึ้นโอ้โหขึ้นชั้นสูงไม่ได้เพราะมันเอวมันก็เคล็ดขามันก็เคล็ด โอ้สารพัดอย่างนะแถมเอารถประจำตำแหน่งให้นั่งเลยเนาะ เราไม่ต้องซื้อรถเบนซ์อะไรยากมายแล้วของเราก็โอ้ รู้สึกว่าเห็นพวก นะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ชีวิตมันเหลือน้อยล่อยเต็มทีนะโยมนะ อีกกี่ปีไม่รู้จะอยู่กับเพื่อนเรามองหน้ามองตากันดีๆนะมองหน้าหลวงพ่อหังด้วยดีๆนะโอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลย <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็เห็นมิตรดีสายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีที่พระครูสร้างมาเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็ตามคำสอนพระเจ้าที่โน้ตเอาไว้ก็คือ ทำเป็นที่พึ่ง ทำเป็นที่พึ่งย่อมอยู่เป็นสุข ไม่มีธรรมอันเป็นที่พึ่งย่อมอยู่เป็นทุกข์ โอ้ เคยทุกข์สุดๆไหมโยม เคยไหม โอ้ จะออกไปหรือจะอยู่วิจิตรจิตฉาใช่ไหมลังเลสงสัยจะอยู่ไหมเนี่ย อะไรอะไรมันก็ทำไมมันโอ้โหตำรวจเยอะไหม เยอะเนาะโอ้สันติบาลบ้าง นอกเครื่องแบบบ้างอะไรบ้างนี่ทหารอย่างนั่งฟังใกล้ๆเนี่ย <laughs> เอาดีๆนะเอาดีๆ ก็ที่เราถ้าเราไม่มีทุกข์ก็คนที่มีศีลนี่แหละ ศีลก็คือเป็นสิ่งที่ป้องกันไม่ให้ไปทำชั่ว คนมีศีลก็ศึกษาเนี่ย พระหุสูตรศึกษาฟังทุกวันเลยพระหุสูตรเรียนรู้ เรียนรู้ตัวเองว่าเราติดอะไรอยู่บ้างขณะที่เรามาปฏิบัติธรรม โอ้ยังติดอะไรอยู่บ้าง ดีนะพวกเราก็ ลดละได้ ไม่มากก็น้อยแต่ละคนได้มรรคได้ผลสิ่งที่เรา คนที่ไม่มีมรรคผลอยู่อย่างหมู่ที่ดีไม่ได้เราก็จะออกไปหาสิ่งที่อยากจะเสพตามอารมณ์เสพที่ฉันชอบ ไม่เชื่อลองกลับบ้านดูเนี่ยไปอยู่โอ้สารพัดอย่างเลยนะจะนอนจะกินจะอะไร จะกินมาม่าเจก็ได้จะอะไรยังไงต่างๆนานา บางคนบอกว่าเคยได้ยินเขาว่าโอ้อยู่วัดมันอยู่ยากจัง อยู่ยากไหมโยม ไม่ยากไม่ยากจะกินมาม่าห่อเดียวก็ต้องปรึกษากัน <laughs> เอ้ยมันขนาดนี้แล้วนะ ต้องถามกันก่อนกินมาม่าได้ไหมวงเล็บ เก๋ <laughs> เขายังไม่ได้ว่า พอดีเขาก็เปิดใจว่าเอ้ยอึดอัดมากเลยไม่ให้กินมัน พอไปถึงบ้านนะกินมาห่อเดียวโอ้ สบายแล้วกลับมาทันที <laughs> ก็นี่แหละเรามาศึกษากับใครกับมิตรดี กัลยาณมิตรตามิตรดีก็คือผู้ที่มีศีล โดยเฉพาะสิ่งที่เรา ศึกษากับหมู่ เมื่อศึกษากับหมู่ที่ดีแล้วก็พยายาม ช่วยงานเพื่อนที่สมควรทำ ที่นี่มีวันบวรโฮมแหงกันไหม มีค่ะโอ้รู้สึกว่าเห็นสื่อไลน์ไปนะรู้สึกว่าประทับใจพวกเราร่วมแรงร่วมด้วยช่วยกัน วัฒนธรรมอันนี้รักษาไว้ดีๆเพราะว่ามันเป็นแรงจูงใจสิ่งที่ให้มาร่วมกัน ออก ดึงเพื่อนออกมาจากภพ ถ้าไม่อยู่ในภพมันจะติดถ้ำ ถ้ำเนี่ยโอ้โหน่ากลัวนะน่ากลัว พอเราก็เป็นพอเจอมิตรดีแล้ว มันก็จะมีความละอายต่อการทำผิดเกรงกลัวต่อการทำบาปเวลาเพื่อนมาก็มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันเท่าที่มีกำลังไม่ว่ากันนะคนป่วยก็ทำไม่ได้ก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจไม่ได้ก็ช่วยทำช่วยคิด ทำอะไรไม่ได้แกก็ช่วยคิดทำอย่างนี้ดีไหมจะเอาไม่เอาก็แล้วแต่ เนี่ยมีเพื่อนดีมิตรดีแล้วก็เฉพาะประทับใจพวกเรานะ นี่คือ ใคร่ในธรรม ธรรมกรรมตาใคร่ในธรรม ฟังธรรมฟังธรรมโอ้โหฟังมาเยอะนะ เยอะมากเลยนะโดยเฉพาะคนที่พูดก็ฟังพอๆกันกับโยมนั่นแหละ บางครั้งก็ จำไม่ได้ เทศดีดีมีอะไรบ้างจำไม่ได้ เคยเป็นไหม ใครเคยเป็นยกมือขึ้นโอ้โหอาตมาขอด้วย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ ดังที่สมณะรูปหนึ่งที่เคยอดีตสมณะรูปหนึ่งที่ท่านจากเราไปแล้วล่ะที่อยู่บนร่าน ท่านก็เจ็บของมาเยอะเลยนะ เรือท่านเนี่ยโอ้เข้าไปในเรือแทบจะไม่มีที่นอนเลยนะ เพื่อนสมณะไปช่วย5 สอแต่ก่อนยังไม่มีแมวบินนะมีแต่สมณะบินนะบินไปช่วยมา5 สอนะ ทำแล้วก็ทำเล่าทำแล้วก็ทำเล่าเสร็จยัง ผลสุดท้ายท่านก็บอกว่า โอ้ยแก่แล้ว รู้สึกว่าอะไรมันก็ลืมๆท่านไม่แก่ก็รู้ไป ใครรู้ตัวเองว่าตัวเองแก่มีไหม มีโอ้แต่จิตสภาวะจิตมันไม่แก่นะ ยมดวงจันทร์เนาะไม่แก่แล้วเนาะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย86โอ้ย68เท่านั้นนะ กลัวอะไรชีวิตนะ นี่แหละเราใคร่ในธรรมคือเราฟังธรรมแล้วเอาไปทำ แต่มันก็จะมีสิ่งที่ เราก็จะลืมๆไปตามกาละตามเวลาของเรามันไล่มา แล้วก็จะเพิ่มความเพียรให้ตัวเองวิริยาลัมภะ พระเจ้าสอนให้มีความเพียรอยู่แล้ว คือจะตั้งใจเพียรปฏิบัติ แล้วก็เป็นคนที่มักน้อยสันโดษ มีใจพอ ตามพ่อครูสอนแล้วว่าเป็นผู้รู้จักพอจักพอ พอไหม นี่เมื่อวานเนี่ยเขาเอาฟูกมาให้ เลยว่า เขาบอกว่าอารมณ์ไหนหลวงพ่ออาตมาก็ไม่สมณะที่นี่ก็เลยไปถามว่าท่านเขาบอกให้ไปลงที่ศาลานั่น ฟูกตรงนี้ก็โอ้รู้สึกใหม่ๆ แต่มันเก่าเฉยๆแต่มันของใหม่ ก็เลยอ๋อตัดสินใจเลยเราเป็นพระ อาคันตุกะว่าก็เลยเอาไปบงตรงนี้ล่ะเผื่อญาติโยมหรือใครอยากจะไปใช้ มันเตรูปหนึ่งว่าเอาไปที่ลานนาเนี่ยท่านโอ้ สกจโอ้ที่ไหนๆก็เยอะเนาะเยอะ ถ้าเรารู้จักพอมันก็จะไม่เอาสิ่งที่เป็นลดน้อยเท่าไหร่ยิ่งดียิ่งแต่ก่อนเราเคยมีเยอะ เอ๊ะทำไมมันเบาขนาดนี้ ฉันหาเงินมาก็รู้สึกว่าอยากจะได้เยอะๆพอมีบาทเดียวนั้นโอ้ยมันมีความสุขจริงๆในชีวิตนี้ มีบาทเดียวเนี่ยใส่บาทให้ก็ฉันไม่ใส่ก็ไม่ฉันเคยอดมาแล้วอย่างนี้ นี่แหละมีใจพอคนที่มีใจพอก็จะมีสติอยู่ตลอดเวลานะพอไหมพอไหมไม่ใช่ว่าอยู่นานเท่าไหร่หาที่เดินก็ไม่ได้ห้องนอนเราเนาะโอ้โหเยอะมาก นี่แหละเรามาเห็นความชัดเจนเรามันมีความสุข ผู้มีธรรมอันเป็นที่พึ่งย่อมมีความสุขถ้าใครไม่มีธรรมอันเป็นที่พึ่งย่อมอยู่เป็นทุกข์ ที่เราจุดตรวจตรงตัวเองตัวนี้ได้ก็คือเรามีปัญญา ปัญญาเกิดชำระกิเลสได้ตัวไหนมันเยอะไม่เยอะ ก็เอาออกทีหน่อย ถ้าเราไม่ออกชาตินี้ชาติหน้าชาติหน้าไปไม่รู้จะเกิดเป็นอะไร ไม่แน่นะ อาจจะเป็นสารพัดอย่างที่เราเคยทำมันไล่เราตลอดนะกรรม กรรมเป็นของใครของเราใช่ไหมเราทำเราได้เอาปัจจุบันนี่แหละ ให้ตัวเองชัดเจนว่าทำอย่างไรที่เราจะมีความสุข สุขบูปสโมสุขสุขอย่างสัมมาทิฏฐิที่พระครูสอนหรือพระเจ้าสอนเราเนี่ยก็นี่แหละลดละกิเลสให้ได้เชื่อฟังหมู่ ใคร่ในธรรมฟังธรรมสม่ำเสมออยู่กับมิตรดี มิตรดีที่มีศีลนี่แหละ หาที่อื่นไม่ได้หรอกโยมที่ไหน มีบ้าง ในเมืองไทย พ่อครูบอกว่าที่ไหนมีพาไปหน่อย พาไปหน่อย ที่พวกเรามาเจออย่างนี้ได้ก็คือเห็นธรรมะ เกิดปัญญา แต่ก่อนเนี่ยคนโอ้เคยหอบฟางมาก่อนแล้วคนที่พูดก็เคยหอบฟางมามีเท่าไหร่ก็อยากได้เยอะๆเยอะๆเยอะๆใครเคยเป็นบ้าง หอบฟางมาแล้วโอ้ อาตมาหลวงพ่อหังเคยขายแต่ถ่านจนถึงทองคำ ทองซุปเปอร์พันเงินผ่อนโอ้โหซื้อมา สมมติว่าซื้อมา 5,000 เนี่ยมาตีไป 15,000 ซื้อมา 10,000 อันมาตีไป 30,000 โอ้โห ทำงานบริษัทขายรถนะ สิ้นเดือนมาก็ไปเอาโต๊ะไปตั้งที่หอพักเขาข้างหน้านะใครมาก็เอาให้เขียนจด โอ้ยถ้ามันได้เงินเยอะอย่าง พอขายแอมเวย์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยโอนยิ่งได้เงิน พอมาเจอพ่อครูนะพวก direct sales เนี่ยโอ้ยก็บาปมากเลย <laughs> โอ้สะดุ้งเลยนะ เงินผ่อนนะครับเคยจับเสือมือเปล่ามา แป๊บเดียวนะ คืออยู่ที่ร้านขายรถบริษัทขายรถเขามาขายมอเตอร์ไซค์ อย่างที่เล่าให้ฟังหลายๆคนฟังว่า เขาเอามารถมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ประมาณ 80-90% งามแล้วก็นี่ เฒ่าแก่ก็บอกว่าไม่รับซื้อเราก็เป็นคนที่เชียร์คัดเชียร์ขายรถนะแล้วก็ลองดู เขาจะขาย 8,000 ด่วน เขาเดือดร้อน ไม่มี หนี้มีสินอะไรเขาแบบว่าไม่มีดอกไม่มีผ่อนไม่มีติดทางบริษัท เราก็ลองขับดูไปหาร้านซื้อรถเก่า ก็ตีให้ 15,000 ได้กำไรเท่าไหร่ ขาย 15,000 เขาเอาเงินจาก 15,000 มาให้เขา 8,000 ได้หน่อๆแล้วไม่ถึงวันนะเงินโอ้แป๊บเดียวเนี่ยขนาดนั้นนะแม้แต่นายหน้าที่ดินก็เอานะแต่ก่อนโอ้ยรู้สึกว่าทำบาปทำกรรมมานาน เอาก็ฝากไว้ว่าอยู่ด้วยกันให้มีความสุขอย่าให้มีความทุกข์เข้ามาครอบงำจิตคนที่มีความทุกข์มันก็จะสักวันหนึ่งก็จะออกจากหมู่จากกลุ่มไป หมดเวลาหมดสาธุทุกคน